ต้องขออนุโมทนากับท่านเจ้าคุณพระเทพยานมหามุนี เจ้าวาดวัดพระธรรมกาย ที่ได้สืบสาน ตำราธรรมกายจากหลวงพ่อวัดปากน้ำ แล้วก็ได้มาดำเนินการ ถ้าจะเปรียบกับลูก ก็เหมือนสามจำพวก ลูกจำพวกที่หนึ่งก็คืออวชาตบุตร ลูกจำพวกที่สองนั้นอนุชาตบุตร ลูกที่สามไอ้ลูกคนที่สามนั้นอภิชาตบุตร ท่านเจ้าคุณพระเทพยานมหามุนี ก็อยู่ในลักษณะอนุชาตบุตรและอภิชาตบุตร ได้สืบทอดต่อ วิชาธรรมกายจากหลวงพ่อวัดปากน้ำ โดยเดชะอำนาจแห่งบารมีธรรม จึงทำให้ ท่านเจ้าคุณพระเทพยานมหามุนีนี้ ได้เจริญในพุทธศาสนา ปฏิปทาของท่านเจ้าคุณเทพยานมหามุนีนี้ เท่าที่ผมได้สัมผัสมา ก็เหมือนอย่างหลวงพ่อวัดปากน้ำ หลวงพ่อวัดปากน้ำ ตั้งแต่บวชมาท่านก็ทำความเพียรเรื่อยมา แม้กระทั่ง สุขภาพร่างกายจะทรุดโทรมไปตามกาลเวลา แต่หลวงพ่อก็ไม่หยุด จากการเผยแผ่พระศาสนา ก็เช่นเช่นเดียวกันกับพระเทพยานมหามุนี ตอนนี้ หลวงพ่อตอนหลวงพ่อมาบวชนั้น ยังไม่มี กายธรรม แต่ว่า เมื่อประพฤติปฏิบัติมาแล้วกายธรรมก็เกิดขึ้น ตอนณสถานที่แห่งนี้ณวัดโบสถ์บนนี้หลวงพ่อทำความเพียรมา สม่ำเสมอ ตั้งแต่ออกจากโบสถ์ วัดสองพี่น้อง แล้วก็มาอยู่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ปริยัติหลวงพ่อก็เรียน ปฏิบัติหลวงพ่อก็ทำ นั้นทั้งปริยัติปฏิบัตินี้ ถ้าจะเทียบกันแล้วก็ไม่มีใครที่จะเทียบเท่า นอกจากที่พระอริยะทั้งหลาย หลวงพ่อจะเป็นอริยะหรือไม่เป็นอริยะแต่ปฏิปทาของหลวงพ่อนั้น เป็นคน ทำจริงพูดจริงและปฏิบัติจริง และก็สอน ให้สัทธิวิหาริกที่เป็นพระบ้าง อันเตวาสิกพระที่มาอาศัยอยู่ภายใต้ บารมีธรรมของหลวงพ่อวัดปากน้ำ และศรัทธาสาธุชนทั้งหลายทั้งปวง ก็แผ่เมตตาเหมือนกันหมด เหมือนกับลูกที่เกิดในอุทร ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ทำดีสรรเสริญถ้าทำผิดลงโทษ นี่เป็นปฏิปทาของหลวงพ่อที่ ได้ประพฤติปฏิบัติมา เพราะในตอนกลางคืน นั้นหลวงพ่อจะเดินตรวจ กุฏิ สมัยนั้นเป็นกุฏิหลังเล็กๆไม่มากไม่ใหญ่โต ถ้าได้ฟังพระเณรคุยกันไม่ท่องบนหนังสือตำรับตำรา เช้าขึ้นมาหลวงพ่อก็ไปเทศ ในโบสถ์คือให้โอวาทนะครับ ให้โอวาทในโบสถ์ แต่หลวงพ่อจะไม่ระบุชื่อว่าพระองค์นั้นสามเณรองค์นี้ แล้วก็พูดถึงความผิดคนที่ทำความผิดนั้นก็อาจจะรู้สึกตัว แต่หลวงพ่อไม่ประกาศให้ เขาเสื่อมเสื่อมเสียแต่ประการใด เรียกว่าใครทำผิดก็ย่อมจะรู้ตัวว่าทำผิดอยู่ดี นั้นหลวงพ่อก็เรียกว่า ยกย่องคนที่ควรยกย่องตำหนิคนที่ควรตำหนิอย่างนี้เสมอมาท่านเจ้าคุณพระเทพยานมหามุนีก็เชกเช่นเดียวกัน ก็ยกย่องคนที่ควรยกย่องตำหนิติเตียนคนที่ควรตำหนิติเตียน และปฏิปทาของท่านนั้น ถึงแม้ว่าอายุป่านนี้เข้าวัยชราแล้ว ท่านก็ยังไม่หยุดในการปฏิบัติธรรม เอาปฏิปทาของหลวงพ่อวัดปากน้ำมาใช้มาปฏิบัติอยู่เสมอ เหตุนั้นจึงทำให้วิชาธรรมกายของหลวงพ่อนี้ ได้แผ่ขยายไป ถ้าพูดคำว่าทั่วโลกก็ได้นะ ในทั่วโลกนั้นก็มีวัดเป็นจำนวน เจ็ดแปดสิบ วัดใช่ไหม อ่า ก็ล้วนแต่ว่าเป็นวิชาธรรมกาย ถึงแม้ว่าการเผยแผ่พระศาสนานั้น ทั้งในประเทศและนอกประเทศ ก็ทำได้เชกเช่นเดียวกันกับหลวงพ่อวัดปากน้ำหลวงพ่อวัดปากน้ำมีชีวิตอยู่ ก็ไม่เคยออกต่างประเทศ แต่ว่าธรรมะของหลวงพ่อนั้น แพร่ขยายกระจายไปทั่วโลก เพราะศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อนั้นก็นำเอาไปประพฤติปฏิบัติ แล้วก็ได้ได้เห็นอานิสงส์ของการปฏิบัติธรรมะนี้อย่างจริง จึงได้บางคนก็ถึงได้เจริญรุ่งเรือง ท่านเจ้าคุณพระเทพพยานมหามุนีนี้ก็เช่นเดียวกัน ท่านอาจจะไม่ค่อยได้ไป ต่างประเทศแต่ว่า ก็ได้นำเอาคำสอนของหลวงพ่อนี้เผยแผ่ไป เรียกว่าดัง ก้องโลกก็ได้นะ ดังก้องโลก คำว่าโลกตัวนี้ก็หมายถึงไม่ไม่ใช่โลกโอกาสโลกไม่ใช่โอกาสโลก แต่เป็นมนุษยโลกก็คือมนุษย์ทุกคนนั้นก็เป็นโลกอันหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้น การที่ท่านเจ้าคุณพระเทพยานมหามุนีได้ประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ เป็นธรรมดา คนที่ชอบ ก็มักจะยกย่องสรรเสริญ คนที่เกลียดชังก็มักจะตำหนิติเตียน เขาจะทำดีแค่ไหนแต่บางทีก็ไม่พอใจของคนบางคนบางพวกบางจำพวก เพราะฉะนั้นในลักษณะเช่นนี้มีอยู่ทั่วโลกและยังมีต่อไปอีกนานชั่วนาน คนประเภทที่ใครทำดี เห็นคนอื่นทำดีไม่ดีใจด้วยไม่สนับสนุนแต่ประการใด และคนทำทำดีแต่ก็ไม่ยกย่องสรรเสริญแต่ประการใดพวกนี้ก็มี ให้เห็นเป็นประจักษ์พยาน อย่างที่ท่านเจ้าคุณพระเทพยานมหามุนีได้ประสบพบมา และศิษยานุศิษย์ทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์เหล่ากัลยาณมิตร ก็ได้เข้าใจว่าในหลักการประพฤติปฏิบัตินั้น ย่อมจะถูกตำหนิติติฉิงติติฉินนินทาบ้าง แต่ในลักษณะที่เรียกว่าบางคนที่เกลียดชังก็เรียกว่าทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีสมไปกลับไปยกย่องคนทำความชั่วแต่คนทำความดีนั้นไม่ยกย่องสรรเสริญ ก็เป็นอย่างนี้แหละโลกธรรม ก็เรียกว่านินทาสรรเสริญนี้ก็มีอยู่ทั่วโลกทั่วไป จะชอบก็สรรเสริญชังก็ติฉินนินทา นั้นก็เรียกว่าการมาทำพิธีในวันนี้ได้อัญเชิญอาราธนารูปหล่อทองคำ ของหลวงพ่อ พระมงคลเทพมุนีหลวงพ่อวัดปากน้ำ สดจันทรมหาเถระ มาประดิษฐานอยู่ณวัดโบสถ์บนนี้ บางคูเวียง ก็เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของคนทั้งหลาย ทั้งฝ่ายบรรพชิตและฝ่ายคฤหัสถ์ พร้อมกับปฏิบัติธุดงค์ ซึ่งบางคนนั้นไม่เข้าใจ ว่าธุดงค์นั้นคืออะไร ธุดงค์นั้นก็คือองค์เป็นเครื่องกำจัดกิเลสทั้งหลายทั้งปวง แต่ว่าเขาเอาในลักษณะที่รู้ไม่จริง เอาไปนินทาว่าร้าย ว่าธุดงค์มันผิดหลักการแต่ไม่เข้าใจว่าธุดงค์มันมีถึงสิบสามประการด้วยกัน เอ่ออย่างน้อยอย่างนี้การ ที่เรียกว่ารุกขมูลหมายถึงว่าการอยู่ตามโคนไม้หรือพักพาตามป่าตามเขา เตจีวริกังคะผ้าไตรสามผืนผ้าจีวรผ้าห่มผ้านุ่งสามผืน อย่างนี้เอกาสนิกังคะฉันมื้อเดียว ก็เรียกว่าเป็นธุดงค์ทางนั้น เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้คนไม่เข้าใจก็นึกว่าธุดงค์จะต้องเข้าป่าไปเดินอยู่ในป่านอนกลางดินกินกลางทรายไม่ใช่ ธุดงค์นั้นประพฤติปฏิบัติเขาเรียกว่าเอกาสนิกังคะฉันมื้อเดียวก็เป็นธุดงค์ แต่จีวริกังคะก็หมายถึงว่าห่มผ้าสามผืนก็เป็นธุดงค์ รุกขมูลิกังคะก็หมายถึงว่าเดินทาง อย่างที่วัดพระธรรมกาย ได้ทำ หลักโครงการธรรมชัย โครงประเดี๋ยวโครงการธรรมชัยนี้ก็เรียกว่าประพฤติปฏิบัติธุดงค์ จะให้ครบทั้งสิบสามนั้นเป็นไปไม่ได้แต่ว่ามันก็มีธุดงค์เป็นจะเป็นที่ที่ที่บ่งบอกว่าเป็นธุดงค์ประเภทไหน ฉันมื้อเดียวก็เป็นธุดงค์เอกาสนิกังคะห่มจีวรสามผืนก็เป็นธุดงค์ แต่นอกจากนั้นก็ธุดงค์อีกหลายๆประการ ธุดงค์นั้น องค์เป็นเครื่องกำจัดกิเลส ถ้าหากว่าประพฤติปฏิบัติได้แล้วกิเลสที่หนาก็จะได้บรรเทาเบาบาง ตามที่ ท่านเจ้าคุณ ราชภาวนาท่านได้ไปที่กุฏิแล้วก็ได้กล่าวว่า พวกที่มาบวชนี้ บางองค์ก็ตั้งใจจะบวชแค่ไม่กี่วัน แต่พอออกเดินทางปฏิบัติธุดงค์แล้วบางคนก็จิตเลื่อมใส อยากจะอยู่ต่อไปอีกอย่างนี้เป็นต้นก็เป็นเรื่องที่คนทั้งหลายไม่รู้ไม่เห็นจริงก็จะเอาไปเป็นเครื่องติฉินนินทาว่าร้าย เพราะฉะนั้น การนินทาสรรเสริญนั้นก็เป็นโลกธรรม เพราะคนชอบมันก็ ทำชั่วมันก็ว่าดี ถ้าคนไม่ชอบทำดีมันก็ว่าชั่วอะไรทำนองนี้ นั้นท่านเจ้าคุณพระเทพยานมหามุนีท่านเรียกว่านอกจากชนะใจตนเองแล้ว ยังชนะใจของคนไม่ใช่เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนะ อาจจะเรียกว่าครึ่งโลกหรือเต็มโลกก็ได้ทุกหนทุกแห่งนั้นวิชาธรรมกายไปอยู่ที่ไหน ก็จะทำให้คนมีจิตศรัทธา และปฏิบัติเพื่อกำจัดโลภโกรธหลงอันนี้ควรแก่การอนุโมทนา ซึ่งผมเองก็ได้ไปในที่ที่ท่าน เจ้าคุณพระเทพยานมหามุนีไปก่อร่างสร้างวัดไว้โดยทรงภิกษุ ที่เป็นบริษัทบริวารไปเผยแผ่ ธรรมกายหลักวิชาธรรมกายของหลวงพ่อวัดปากน้ำ ก็ทำให้เกิด จิตศรัทธาเลื่อมใส แล้วเขาไปประพฤติปฏิบัติก็ได้ดังที่ว่านั้น แต่บางคนจิตเป็นอกุศลมันก็กล่าวติติงนินทาว่าร้ายอยู่เรื่อยไป แต่ถ้าจิตเป็นกุศลเขาควรจะยกมืออนุโมทนา นี่ก็เรียกว่าโลกธรรมมันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นแต่ผมเองก็ขออนุโมทนา ไม่ใช่ว่าเขานิมนต์มารับปัจจัยแล้วมาพูดยกย่องสรรเสริญก็หาไม่ แต่ว่า อันนี้เป็นเรื่องจริงที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ การอัญเชิญหลวงพ่อวัดปากน้ำด้วยเป็นรูปทองคำมาประดิษฐานวัดโบสถ์บนนี้ ก็เรียกว่าเป็นการแสดงกตัญญูกตเวทิตาธรรม ก็หมายถึงหลวงพ่อท่านเจ้าคุณเทพ นับถือยกย่องหลวงพ่อนี้ไว้ในที่สูงส่ง อะไรอะไรก็นึกถึงหลวงพ่อวัดปากน้ำเสมอ และสร้างพระพุทธรูปองค์รูปหล่อของหลวงพ่อเป็นทองคำนี้ ก็ประมาณเจ็ดวัดแล้วเจ็ดองค์แล้วเพราะฉะนั้นถ้าไม่ถ้าไม่ไม่ปฏิบัติจริงประพฤติจริงก็คงทำไม่ได้ เลาะแหละเหลวไหลก็คงทำไม่ได้ทีนี้ท่านทำได้ ก็เพราะว่าสุปฏิบัติ ท่านเจ้าคุณพระเทพยานมหามุนีท่านสุปฏิบัติ ปฏิบัติดีด้วยกายวาจาและใจ และ ด้วยกายนั้นก็เรียบร้อย วาจาก็ไม่ตำหนิติโทษติติงใคร ใจนั้นก็เรียกว่าให้อภัยแก่คนที่ ตำหนิติเตียน และก็อนุโมทนากับคนที่ยกย่องสรรเสริญอยู่เสมอ นั่นก็ควรแก่การอนุโมทนา วันนี้ทางท่านมหาสุราชบอกให้หลวงพ่อพูดเพียงแค่สิบนาที ผมถามเขาถามว่าทำไมพูดน้อยล่ะ ผู้กำกับเวทีให้พูดแค่นี้ก็ต้องพูดแค่นี้ นั้นในที่นี้ก็เรียกว่าท่านไม่ได้ไม่ได้กำกับเวทีผม ก็เห็นว่าเสียงไม่ค่อยดี เพราะว่าไป ทำหน้าที่อบรมพระอุปัชฌาย์ทั่วประเทศ ก็เลย เหนื่อยหน่อยเพราะนั้นก็เอาแค่นี้ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่านพระเทพยานมหามุนีและเรากัลยาณมิตรทั้งหลายภิกษุสามเณรทั้งหลาย ในด้านปริยัติท่านก็ส่งเสริมในด้านปฏิบัติท่านก็ส่งเสริม นั้นทั้งปริยัติทั้งปฏิบัติและปฏิเวทใครประพฤติได้ก็เรียกว่าประพฤติได้จริงปฏิบัติได้จริงก็เป็นปฏิเวท ดังนั้นปริยัติปฏิบัติปฏิเวทท่านเจ้าคุณพระเทพยานมหามุนีทำได้ตลอดหมด ไม่ใช่ดีแต่เพียงว่าพูดหรือว่าเป็นการแสดงออกให้คนหลงไหลไม่ใช่อาศัยรูปสมบัติ ว่าท่านเจ้าคุณโปร่งอาสา ขาวผ่องโปร่งใสไม่ใช่แต่ว่าอยู่ที่สุปฏิบัติคือการพูดของท่านนั้นก็ไม่เบียดเบียนใครทำให้ใครเดือดร้อน การทำนั้นก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแต่ว่าเป็นบางพวกที่เป็นมิจฉาทิฏฐิมันก็พลอยเดือดร้อนไปเอง เพราะฉะนั้นจิตของท่านเจ้าคุณพระเทพยานมหามุนีนี้ เรียกว่าผ่องใสทั้งภายนอกและภายใน ภายนอกก็คือร่างกาย ที่ท่านประพฤติปฏิบัติเป็นสุปฏิบัติภายนอกก็จิตใจใสสะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่อง ควรแก่การยกย่องอนุโมทนาและการที่มาอัญเชิญรูปหล่อทองคำหลวงพ่อมาไว้ที่วัดโบสถ์บนนี้ก็เป็นการแสดงกตัญญูกตเวทิตาธรรม ซึ่งเป็นธรรมที่สูงส่งมากถ้าใครมีธรรมะข้อนี้อยู่ย่อมเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปก็ขอให้ท่านเจ้าคุณพระเทพยานมหามุนีพร้อมได้ภิกษุสามเณรผู้ช่วยเจ้าวาดรองเจ้าวาด และเหล่ากัลยาณมิตรจงเจริญรุ่งเรืองในวรพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ